โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผมบอยจอสติ๊กไทยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนักเตะในตำนานอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นรุดฟานนิสเตอรอยนะครับ ก็สำหรับรุดฟานนิสเตอรอยเนี่ยก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องเด้งมากนะฮะน้องน้องเด้งสุรศักดิ์นะครับที่ให้ ไอ ดี มายืมนะคนนี้นะก็เปิดได้ราคาตัวละ สองพัน ล้านนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันในตลาดเนี่ยคิดว่าอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ ขอดูแป๊บนึงนะครับ ต้องดูตรงนี้เนาะ อ่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะ ต่ำสุดแพงสุด สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องนะครับ มากที่สุดคนหนึ่งในเกม FIFA เลยนะครับ ส่วนมันจะครบเครื่องอะไรยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยแล้วกันครับ แล้วก็บรรยายไปด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเค สำหรับฟานนิสลอยนะ ผมว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่แล้วก็เป็นตัวที่จะบอกว่าไงอะเวลาเราเล่นในแรงค์หนึ่งหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวที่สัดส่วนค่อนข้างตัวค่อนข้างค่อนข้างสูงยาวนะครับ แล้วตัวใหญ่ดูดูการแบบการสะบัดอะไรแบบเนี้ย จะทำให้เราเรียกได้ว่าเออได้เปรียบกองหลังนะครับ อย่างลูกเนี้ยจังหวะโยกมาเหมือนไม่มีอะไรก็จริงนะ แต่ว่าด้วยความใหญ่ของมันเนี่ยทำให้มันบังมุมที่เราจะเล่นบอลได้ดีมากๆครับ เพราะว่า มันมีความแข็งแกร่งนะครับ ดูดูการบังนะครับ แล้วก็ทำให้เรา เขาเรียกว่าไงอะมีมุมยิงได้ง่ายอะเออประมาณนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าด้วยความใหญ่ของมันเห็นไหมฮะการบังบอลของมันเนี่ยทำให้มันบังบอลมิดเลยทำให้กองหลังเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้ามาแย่งบอลเราได้ ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นความโกงของมันเลยแหละนะครับ เรื่องรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็คือมันใหญ่อย่างเดียวไม่พอไงมันมีความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวมาด้วยนะครับ ในระดับที่กองหน้าตัวใหญ่มันไม่มีประมาณนี้มากกว่านะ เพราะว่ามันเป็น World Legend เนาะพลัง stat มันก็จะค่อนข้างโกงกว่าตัวธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนรุด อี แปด ที่มันมีความคมมากขึ้น ความใหญ่มากขึ้น ความโกงมากขึ้นประมาณนี้มากกว่านะครับ แล้วก็สำหรับรุดเนี่ยผมว่ามันเป็นมันเป็น จะบอกว่าไงมันเป็นตัวจบสกอร์ที่น่าจะดีที่สุดในเกมอยู่แล้วครับ เพราะว่าสูงใหญ่นะครับ ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็เรื่องลูกโหม่งลูกวอลเล่ลูกอะไรเนี่ยยิงได้หมดนะครับ อย่างลูกนี้นะครับ ก็ใช้หัวนะครับพักบอลมาแล้วก็วอลเล่ด้วยตีนซ้ายครับเต็มสนั่นเข้าไปเลยครับ ทีเดียวหายเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่หาช่องพอใช้ได้เลยครับ ถือว่าดีเลยแหละ ถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับทั้งเกมนะถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับพวกอินซากี้หรือเบิร์กแคมป์เนี่ย ผมว่า สองตัวนั้นยังหาช่องได้ดีกว่านะครับรุดมันออกจะสไตล์ประมาณว่าเร็ว เร็วแข็งคมอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่หาช่องได้จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องการใช้ทักษะอะไรเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างลื่นไหลเหมือนกันนะฮะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันดูใหญ่ ๆทำให้บางครั้งเนี่ยมันดูเทอะทะไปบ้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องเลี้ยงบอลเร็วนะครับเพราะว่าเลี้ยงบอลเร็วของมันเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ถึง แปดสิบ ด้วยซ้ำนะคือมันถือว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลเร็วค่อนข้างช้าในระดับนักเตะในตำนานนะนะครับก็คือเลี้ยงบอลเร็วเนี่ยมันจะเวลามีบอลกับตัวเนี่ยกดวิ่งเร็วเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยแม่งไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ทักษะโดยการเดินหรือการวิ่งธรรมดาวิ่งเหยาะๆเนี่ยผมว่าแม่งโคตร work เลยเพราะว่าสัดส่วนแม่งตัวใหญ่ทำให้เราแบบได้เปรียบมากนะครับในการเล่นนะครับ อย่างการใช้ท่าอะไรเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องกดวิ่งเร็วนะมันทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้หลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นลูกรับบอลแล้วก็ปั่นลูกปั่นก็ยิงได้นะทั้งๆที่ค่ายิงโค้งมันไม่ได้เยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีด้วยก็ได้ครับแบบคือ balance ในการยิงมันดีอะประมาณนั้นมากกว่าส่วนเรื่องฟรีคิกผมว่าถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้ครับแต่ว่าถ้าไม่ยิงจะดีกว่านะครับเพราะว่าลูกเนี้ย ที่ยิงเข้าไปมันก็บอกตามตรงว่าเป็นเพราะความฟลุกนะครับเพราะว่ามันยิงผ่านเข้ากำแพงเข้าไปพอดีนะครับ ยิงระหว่างกำแพงไปพอดีไม่รู้ว่าเป็นเพราะพลังความคมของมันด้วยหรือเปล่านะแต่ก็ช่างมันแล้วกันครับแล้วก็เรื่องเรื่องการยืนตำแหน่งการหาพื้นที่ในการทำสกอร์เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยค่อนข้างดีมากอยู่แล้วนะครับคือมันเป็นตัวที่ดูไม่ค่อยหวือหวานะแต่ว่าเป็นตัวที่ทำประตูได้ว่างั้นเถอะนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าจังหวะ จังหวะที่แบบเฮ้ย มันหม่งเข้าไปได้ไงวะมันยิงเข้าไปได้ไงวะมันมายืนตรงนี้ได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยคือผมว่าตรงเนี้ยมันมันคือฟานนิสลอยนะครับเพราะว่าในสมัยที่เขายังยังยังเล่นอยู่นะก็เป็นตัวที่ ได้ชื่อว่าเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับในโลกของฟุตบอลนะครับสมัยที่เขายังเล่นอยู่นะนะครับส่วนตำนานนี้ก็คล้ายๆกันนะก็เป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีมากๆในเกมเหมือนกันนะครับน่าจะมากที่สุดเลยแหละส่วนฟานบาสเทนนี่ผมยังไม่มีครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะครบเครื่องสุดแล้วสำหรับการเล่น FIFA Online สาม นะครับลูกชิปลูกอะไรก็ทำได้ค่อนข้าง เอ่อนิ่มนะค่อนข้างนิ่มเหมือนกันชิปเข้าไปนิ่มๆเลยนะครับ เนี่ยเรื่องการความเร็วอะไรก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าเลี้ยงบอลเร็วเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่ไม่เหมือนไม่เหมือนอินซากี้นะครับคืออินซากี้ถ้าเกิดวิ่งนำปุ๊บเนี่ยหายเลยนะแต่ฟานนิสเตอรอยเนี่ยถ้าเกิดวิ่งนำก็อาจจะต้องบังบอลนิดนึงนะครับให้ให้มันมีจังหวะในการได้เปรียบ ประมาณนี้มากกว่านะครับ ก็เป็นกองหน้าที่ผมเท่าที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ได้หวือหวานะคือถ้ามันเลี้ยงบอลเร็วแล้วใช้ทักษะเนี่ยผมว่ามันเสียบอลค่อนข้างง่ายเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่ามันตัวใหญ่เวลาโดนจิ้มโดนอะไรเนี่ยมันก็จะกลิ้งล้มง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบเป็นตัวพักบอลเนี่ยอันเนี้ยจัดว่าเถื่อนมากครับคือใครที่ชอบกองหน้าสไตล์ใหญ่นะครับโดยที่ว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากเท่าไหร่เนี่ย นะครับมันก็ น่าจะตอบโจทย์นะครับดูครับการวอลเล่อะไรเนี่ยค่อนข้างดีหมดนะจบสกอร์ได้ทุกแบบจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดลูกเลี้ยงไปกับพื้นลูกปั่นลูกมงได้หมดทุกอย่างนะครับทำให้ได้ทุกอย่างจริงๆนะครับเหมาะกับการเป็นกองหน้าตัวเป้าที่สุดแล้วอะเอางี้ดีกว่านะครับดูอย่างลูกนี้ใช้ความใหญ่ครับบังบังเอาความได้เปรียบนะแล้วก็จิ้มเข้าไปง่ายๆครับยิงแปเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความโกงอย่างหนึ่งของมันเหมือนกันนะอย่างลูกนี้ครับก็หม่งยัดเข้าไปครับจากลูกเตะมุมนะครับลูกเตะมุมก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับพยายามเปิดไปให้มันเนี่ยมันจะหาจังหวะหม่งได้เองนะครับเปิดเปิดให้มันเผื่อให้มันวิ่งนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องเผื่อเยอะเพราะมันวิ่งช้านะครับ ถามว่าช้าไหมมันก็ไม่ช้านะคือถ้าเทียบกับนักเตะในตำนานเนี่ยมันถือว่าไม่เร็วนะครับแต่ถ้าเทียบกับตัวธรรมดาเนี่ยก็จัดว่าเถื่อนว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็การใช้ทักษะอะไรเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ speed ต้นค่อนข้างดีแต่ว่าถ้ามันเลี้ยงบอลยาวๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work นะครับมันเหมาะกับการที่เล่นเป็นตัวพักบอลซะมากกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ดูไฮไลท์ไปยาวๆแล้วกันเนาะนะครับ นี่ขอบคุณน้องเด้งมากนะที่เอา ไอ ดี มาให้ยืมนะไม่งั้นคงไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับจังหวะนี้ก็ได้บอลมาลักไก่นะครับแล้วก็ชิปเข้าไปครับโกก็ไม่ทันตั้งตัวนะก็ชิปเข้าไปง่ายๆครับ มาดูลูกต่อไปครับอันนี้ก็เป็นลูกโหม่งเหมือนกันนะครับเนี่ยเรื่องลูกโหม่งอะไรเนี่ยขึ้นเวลาขึ้นบอลเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่าตัวอื่นอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวสูงนะครับเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ค่าโหม่งบอลค่าจบสกอร์อะไรของมันเนี่ยดีมากอยู่แล้วครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าได้ขึ้นโล่งๆแบบนี้ไม่เหลือแน่นอนครับ คือถ้าเห็นมันมันวิ่งทำทางแบบนี้ลองเปิดยัดให้มันดูมันอาจจะได้โหม่งนะครับก็ลองเสี่ยงดูสำหรับใครที่ไม่ชอบเล่นเรื่องลูกโหม่งนะ นะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับเนี่ยยิงแบบเหมือนไม่มีอะไรนะมันก็ลอดเข้าไปเฉยเลยครับ จังหวะเหมือนแบบมันไม่มีอะไรจริงๆนะนะครับแบบจ่ายมามั่วๆแล้วก็จิ้มเข้าไปลอดดากไปเลยครับดากไหม้เลยทีเดียวนะครับ ก็จังหวะนี้ครับเปิดเข้ามาครับพักอกแต่ว่าโดนแย่งไปแต่ใช้ความใหญ่ครับแล้วก็ยิงวอลเล่เข้าไปได้ครับ เนี่ยปฏิกิริยาในกรอบเขตโทษแม่งดีมากครับคือเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องเรื่องจบสกอร์ว่างั้นเถอะ นะครับลูกลูกมั่วลูกอะไรเนี่ยมันก็เป็นถือเป็นคุณสมบัติของตำนานเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ก็โยกมาครับหลังหักสองคนแล้วก็จิ้มเข้าไปง่ายๆครับ ค่อนข้างค่อนข้างพลิ้วมากในการเล่นในกรอบเขตโทษนะเพราะตัวใหญ่อะตัวใหญ่บังบอลดีว่างั้นเถอะนะครับแต่อย่าไปติดกดวิ่งเร็วมากนะครับลูกนี้ก็เป็นลูกปั่นนะครับน่าจะเป็นลูกสุดท้ายแล้วก็ปั่นเข้าไปโดยที่โกเนี่ยไม่ทันขยับเลยนะครับสำหรับฟานนิสเตลรอยก็ไฮไลท์ก็มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปพบกับบทสรุปกันครับผม โอเคครับก็มาถึงบทสรุปนะครับสำหรับรุดฟานนิสเตลรอยเนี่ยผมว่ามันนะจุดเด่นนะครับจุดเด่นก็จะเป็นที่เร็วใหญ่แข็งคมจบสกอร์ได้ทุกอย่างนะครับครบเครื่องเรื่องการยิงว่ากันเถอะนะครับส่วนเรื่องพลังแฝงของมันเนี่ยนะครับเอ่อน่าจะเป็นอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใน FIFA addict dot com นะครับก็พลังของมันเนี่ยจบสกอร์เก้าสิบเจ็ดนะพลังยิงเก้าสิบเอ็ดวอลเล่เก้าสิบหกนะค่อนข้างเถื่อนมากหม่งบอลก็เยอะนะครับยืนตำแหน่งดีมากนะครับความเร็วถึงจะแค่ แปดสิบเก้า แปดสิบแปด ก็ถือว่าโกงมากๆแล้วครับในกองหน้าตัวใหญ่นะครับแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่มันก็เยอะเยอะเหมือนกันในกองหน้าตัวใหญ่นะถือว่าเยอะนะครับถึงแม้ว่ามันจะน้อยกว่าพวกเอ่อนักเตะในตำนานตัวอื่นก็ตามนะครับแล้วก็ค่ากระโดดความอึดแข็งแกร่งสมดุลเนี่ยพวกนี้ครบเครื่องหมดนะครับข้อเสียของมันน่าจะเป็นที่ว่ามันเล่นบอลทำชิ่งกับเพื่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าค่าส่งสั้นส่งไกลอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ควบคุมบอลเลี้ยงบอลเนี่ยจะค่อนข้างน้อยเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เลี้ยงบอลโดยที่กดวิ่งเร็วเนี่ย จะเสียบอลค่อนข้างง่ายนะครับแต่ก็เป็นธรรมดาของกองหน้าตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับเอ่อเลี้ยงบอลเร็วจะค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็อ่านเกมน้อยด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะดูบางครั้งอาจจะดูทื่อๆนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวขยับหาช่องได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามี พลังแฝง Try to Beat Offside Trap นะครับแล้วก็มี Finesse Shot ด้วยเพราะงั้นเนี่ยเรื่องการจบสกอร์นี่หายห่วงแน่นอนนะครับ Power Header ก็มีนะครับเรื่องลูกโหม่งก็อันนี้หายห่วงเช่นกันนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นลูกยิงฟรีคิกนะครับยิงฟรีคิกก็คือจะเป็นตัวที่ยิงอัดได้แรงนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครที่ถนัดในการยิงฟรีคิกพวกเนี้ยก็น่าจะดีนะแต่ผมว่าใช้ตัวอื่นน่าจะยิงได้ดีมากกว่านะครับสำหรับฟานนิสลอยเนี่ย ถามว่าราคา สองพัน เอ็ม แม่งน่าซื้อไหมก็บอกตามตรงว่าถ้าใครอยากได้กองหน้าตัวที่จบเลยอ่ะคือตัวที่แบบ ใหญ่เร็วคมชอบสไตล์เนี้ยคือจบเลยจริงๆครับเพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยสัดส่วนของมันเนี่ยช่วยได้เยอะมากจริงๆครับเพราะว่ามันยาวมันใหญ่นะครับบังบอลได้ดีมากๆนะครับใครที่ชอบกองหน้าสไตล์แบบฟีฟ่าจบแบบไม่ต้องไม่ต้องเรื่องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะอะไรแบบนี้ใช้บังบอลใช้การหาช่องการวิ่งการยิงแค่นี้ก็คือตัวนี้จบเลยจริงๆครับสำหรับฟานนิสลอยนะครับเล่นสบายแน่นอนนะครับก็โอเคครับสำหรับฟานนิสลอยผมก็รีวิวเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ยังไงก็ฝากติดตามต่อแล้วกันนะครับก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ